ตอนนี้คือเรากำลังเตรียมตัวที่จะ พาน้าแมนไปซิ่งกลางคืนตาม lifestyle ของชาวรถซิ่งใน ฮิวสตันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้จะมีรถเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆ พวกผมเอง ติดต่อโจเซฟไปละให้เขา จัด รับแขกซะหน่อย <laughs>
โอเค
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ คืนนี้เราจะเอา Tesla Model Y ของพี่เป๊กไปซิ่งกับพวกโจเซฟนะครับ สุดแดนเอา นิสโมมาวิ่งซะด้วย
โอ้โห เฉียดเฉียดเลยนะ
เฉียดเฉียดเฉียด
ขอไปดูใกล้ๆหน่อย
ได้ครับได้
เฉียดเฉียดนิดนึง
It's a Thai delegation.
คือเอาง่ายๆ ตอนนี้น้าแมนเจอตัวหลักๆ ประจำช่องผมครบหมดละ พามาเจอครบแล้วฮะ
อันเนี้ยพี่ เอาอันไหนโอ้
เอาสีสีดีกว่า อันนี้สติกเกอร์เบลอเบลอ
ครับ เอาหน่อยได้ไหม
อ่ากลมๆกลมกลมๆเขียว
มีอันนี้กับอันนี้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีนะ รถลากถึงนะ
เอ้ดอนนี่
Hey, how's it going?
เริ่มมากันเยอะแล้วครับ คันนี้แต่งไฟท้ายแบบสเปคญี่ปุ่น คือที่พาน้าแมนมาดูรถซิ่ง พามาซิ่งคืนนี้ไม่ใช่อะไรก็คืออยากจะให้น้าแมนเขาสัมผัส แล้วก็เข้าถึง ความเป็นอยู่ lifestyle ของคนเล่นรถในอเมริกาแบบจริง ๆ นะฮะ ว่าเป็นยังไง คือมาแบบเนี้ยมันได้มากกว่าไปงาน meeting โชว์รถธรรมดา เพราะว่า meeting เราก็แค่ได้ดูรถของคนอื่นที่จอดอยู่แต่อย่างเงี้ยเราได้เข้าถึงเราได้พูดคุย แล้วก็ได้ไปร่วมสนุกขับรถไปด้วยกันอะไรเงี้ยฮะ ต้องใส่แว่นแล้ว
เฮ้ย เอาตรงนะ ชั่วโมงนี้มองไม่ชัดจริงๆ เราจะถ่าย slow shutter ก่อน
All right, so hopefully everyone has seen the route that was posted in the picture. If not, you need to find a way to get it, all right? But I'll go through it really quickly. It's gonna be a long light, so if, we, if anybody misses a light, just catch up, I guess. I don't know, it's, it's pretty far. Uh, I, you know, I'm not condoning that, you know, you drive really crazy or anything like that. So just stay on the right side. That exit comes out of kind of kind of quick, so just be careful, don't go too fast once you pass the, the, the toll plaza. Once you pass the toll plaza, kind of slow down a little bit so we can all go onto the right. We can see it.
คิดถึงจังเลย
There's a little tunnel on the right side. So we're gonna, there'll be one like catch up point.
คิดถึงจัง เลย
So if you miss this light right here,
วันนี้โทรหาสองสามรอบ
if you're soon
ไกลเปล่า
เหมือนเหมือนโทรศัพท์
enough, you might be able to catch us at that silver light.
ตัดตลอดเลย
ไม่มีใคร ไม่เห็นเบอร์จีโร่
So we're gonna exit silver at the red
มัน
ขึ้นมา
light,
เหมือนแบบ เหมือน
wait for the red light to go through.
เหมือนแบตหมดไม่ได้เปิดโทรศัพท์อะ
It's gonna go underneath that. There's a little tunnel
เปิด
อ๋อเหรอ
underneath. Look around you. There's some nice cars.
น้าแมนไลฟ์สดอยู่
There's some nice cars here. We won't be flagging guys. All right. Everyone ready? We're, we're driving right now. Last chance. All right, I'll see you guys there.
All right, man, be safe.
Okay. Okay, cool. So you're not, you're not meeting us at Tea House? Okay, cool.
อเมริกาครับ โอ้โห เอ็น เอส เอ็กซ์ โอ้โห สวยมาก แม่เจ้า ตามมาด้วย สองพัน เอส สองพัน ก็มาดูกันแบบบางๆครับ เบาๆ นิดหน่อย ถ้าไม่เน็ตไม่โดนตัดก่อนนะครับ
ต้องรีบไปนะครับ เพราะว่า
เดี๋ยวพ่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยวจะ
ไป
ไม่ทัน ไฟแดงจะไม่ทันเขา
อ๋อ เสียงมันอาจจะลั่นๆนิดนึง แต่ไม่ได้เกิน limit ชุดเป็นช่วงๆ ซูปราค่อนข้างเยอะ แต่ที่นี่ซูปราใหม่เยอะเหมือนกันนะ บรรยากาศเร็วมาก ก็เป็นการขับ rolling นะ ความเร็ว เหมือนจะเร็วนะ แต่ไม่เร็วนะ พี่เป๊กครับ พี่เป๊กเร่งไปก็ไม่มีเสียงครับ
<laughs> ลืมครับ
รถพี่เป๊กไฟฟ้าล้วนๆ
เคยตัวครับ
ว่ามันตดบ่อยขนาดนี้ ขยันตดจริงๆ ใครอยากดูต่อกด กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าเรากำลังจะมีภารกิจพิเศษนะฮะ
สวัสดีครับ Yeah, yeah, yeah. No, I mean, you, you want you want these two also?
Not
You like them?
อันเดียวก็พอ
Up to you. You can have all three.
อ๋อ
If you like. Yeah, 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 I don't mind.
Thank you.
ก็ประมาณนี้แหละคืนนี้ให้น้าแมนแกมานั่งรถเล่นกับพวกเรานะครับ ขับกันชิวๆแต่ต้องขอโทษด้วยคือมันถ่ายยากมากมีปัญหาก็คือรถเทสลาพี่เป๊กกระจกหลังคือมันลงได้สุดไม่หมดอ่ะมันมันลงไม่สุดหมดก็เลยถ่ายลำบากพอสมควรนะครับ แล้วก็บวกกับคือช่วงล่างของเทสลามันค่อนข้างแข็งอย่างที่ผมบอกไป มันก็กระเด้งกระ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 แก๊ง Supra นี้เป็นนัดกันซื้อแบบว่าสีไม่ซ้ำกันเลย ขาวแดงน้ำเงิน แล้วก็ silver นึกว่าจะหลงซะแล้ว
ไม่หลงผมนี่ผมทิ้งไม่ให้ห่างเลย ไปไหนละ
จี ที อาร์ เหรอ
จี ที อาร์ ติดติดตูดผม เอ้ยผมติดตูดเขาตลอดเลย
อ๋อนึกว่าโอ้โหตามติดตูด จี ที อาร์ ไว้ทุตะ
ดู ชอบตูด จี ที อาร์ มากเลยจี้อย่างเดียวเลย
จำง่ายสุด
โอ้คันนี้แม่งสวยจริงว่ะ
เดี๋ยวเอาสิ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยระดับเสียงปักโถยเสียงก็เร้าใจนะ
โอ้โหมาจอดข้างๆด้วยเป็นไงล่ะไงล่ะ
เขาก็ไม่ทิ้งผมนะไม่ไม่ผมผมดูดเขาติดตลอดเลย
ดูดติดตลอดด้วยเขาเขาขับช้าคนนี้ <laughs> ผมเห็นอยู่ ขับชิว
ๆ จี ที อาร์ แม่งโคตรแซดอ่ะ
ไฟยังเห็นไฟปุ๊บออกเป็นลูกเลย
ๆช่างหนึ่งครับ
ครับโอ้
ล้างมือซะหน่อยฮะสเปรย์ฆ่าเชื้อของพร้อม
พร้อมพร้อมมิดหรือเปล่าไม่ใช่
พร้อม
พร้อมเห็นในคลิปหลายอันแล้ว
กินได้นะพี่สเปรย์เนี้ยมันเออ
ใช่เปล่า
เบียร์เลย
อย่าดิอย่าหาทำดิ
หอม แห้งเร็วไม่เหนียวมือด้วย
ใช่ขออีกได้ไหมมันแห้งเร็วเกิน
มีขายที่บิ๊กซีโลตัสแล้วก็แมคโคร
แมคโคร
อ่า
หาซื้อได้นะครับ
ครับ
แห้งเลยเห็นไหม
เป็นไงครับ
ถ่ายยากมากเทสลาไม่เหมาะกับการถ่าย rolling
มันก็เด้งกันนะข้างหลังยิ่ง
เด้งพี่เด้งมาก
ใช่เหรอ
ว่าจะถ่าย rolling รถหนึ่งหน่อยไม่รู้หนึ่งไปไหนก็ไม่รู้อะ
โอ้ยสุดสุดเหยียบสุดตารางแล้วผม สุดแล้วได้ได้แค่นั้นจริงๆ
เห็นไฟกลมๆอยู่ท้ายตลอดเลยไม่ขึ้นมาสักที
ยังดีว่ายังอยู่ที่ท้ายนะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
แหมวันนี้แต่งตัวหล่อเลยนะจะไปไหนอะ
อ่าฉลองวันเกิดล่วงหน้าครับ
อ๋อ กี่ขวบละ
ยี่สิบหกครับ
โอ้โห
พร้อมมีเมียแล้วครับผม
โอ้ยใครเอามึง
แหมกำลังบีโรอยู่เลย
มาแล้วเว้ย
สะดุดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดแอร์ยังจบเปิดกระจกเปิดไหมวะ
โอ้โห เดี๋ยวไปเที่ยวหรืออยู่ในนั้น
เมาเชียร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริง
ครับ
เลิกเลิกเลิกเที่ยวยัง
เลิกแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
แม่ขอครับ
แม่ขอแล้วมาอยู่อเมริกา
เปล่าแม่ขอเที่ยวด้วยครับ
เดี๋ยวเวลาคุยกับผู้ใหญ่อะสบตาสิ
ไม่ได้ตามเลิกลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทรงไม่อยู่
ไม่ได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องจีโร่ด้วยนะคะ